มา
มาดูกันว่า
ครับ
วันนี้เราจะ นำเสนออะไร
เขาบอกว่าตัวเด็ด
เด็ดยังไงครับ
เด็ดน่าจะเป็น full carbon เหรอเขาเรียก full carbon ป่ะอย่างเงี้ย
อ๋อ ฟูคาร์บอนครับผม
อ๋อถ้า full นี่คือตรงนี้ต้อง full ต้องเป็นคาร์บอนด้วยใช่ไหม คืออ่ะก็คือคาร์บอนแหละ
คาร์บอนอ่ะ
คาร์บอนแหละผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง
ทั้งคันอ่ะทั้งคันอ่ะ
นะอันนี้คือยี่ห้ออะไรพี่เบนผมไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่
เทคไง
เทคมาเทิร์น
เทค
เทค
อะไรนะ400เนี่ย
อันนี้สูงเท่าไหร่
อันนี้ถ้าอยากรู้ว่าสูงเท่าไหร่ต้องไปเอาตลับเมตรมา
อ๋อ
ไปเอาตลับเมตรมาไป
มา แล้วไงต่อ มา คุณใช่ไหม
วัดจากกะโหลก
จะจากกะโหลกถึง
กึ่งกลางกะโหลกขึ้นมาถึงตรงนี้
มัน 45 45แล้วไงต่อ
45 45ก็จะเป็น ไซส์150 100ไม่160 160เซนประมาณนั้นคนปั่น
อ๋อก็คือประมาณแบบวัดเสร็จปุ๊บแล้วบวกไปสัก110 120อะไรเงี้ยเหรอ
คือมันจะมีอัตราเทียบลองไปศึกษาในอินเทอร์เน็ตดูได้แต่ถ้าสำหรับผมอะ
อ๋อ อืม
ผมไซส์ S
อืม
ก็คือประมาณ50
อ่า
ก็จะปั่นไซส์จักรยานที่ ข้อตั้ง
อ่า
50อันนี้ก็จะเป็นแบบ เด็กๆหน่อยไม่สูงมากนายก็ปั่นได้
อ่า เป็นดิส
ดินน้ำมัน
ดิสน้ำมันนะเป็นดิสน้ำมัน
ซ่อมสาย
อ่า แล้วก็ต้อมสายแล้วก็เป็น
ล้อเป็น Bontrager ล้อเป็น Bontrager
น้ำหนักเบามากเลย
ชุดขับเป็นอะไร
เป็น Ultegra เหรอ
บูเทก้าอ๋อ
Ultegra ก็คือตัวท็อปแหละก็อันนี้กี่ speed อ่ะ10
10 speed บูเทก้าเป็นดิส
10 เป็น20ทั้งหมดเป็น20ก็เหมาะสมกับ การใช้งานละ นะ
เอาไปไล่ล่าเหยื่อ
อันนี้ของแต่งด้วยไหมใช่ไหม
แต่ง
คอทงคอถ้วยอะไรพวกนี้ของแต่งหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
หนักประมาณสัก5 โล7 โล
น่าจะ10ไม่ถึง 10 หรอกไม่
10 หรอไม่ถึง
ถึง10หรอก คันนี้ส่วนราคาเท่าไหร่
ถ้าผมจำไม่ผิดคือ27,000
27
27,000อันนี้เขาไว้อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
กลัว27,000
27
สวยนะ ดำด้าน
ดำตัดดำนิดหน่อยแดงนิดหน่อย
เอาดำตัดดำตัดแดงนิดหน่อย
ดำตัดแดงนิดหน่อย
แล้วดำเสร็จมันต้อง เอาอะไรมาขับนะสีขาว
อ๋อ
เราดูสีขาวเนี่ย
สกอต
สกอต เกียร์105
105
เกียร์105 105 เขาเรียกอย่างนี้เขาเรียกตรงคุกไหมดูดิ เบรกก็ใช่ไอ้นี่ก็ใช่ข้างหน้าก็150
ครับ โอ้อันนี้ใช้ได้เลย
ครบเลยนะ เอ๊ะทำไมยักษ์ทำไมไปไปมามาผมมองว่าพี่เบนชอบคันนี้มากกว่า ดูรู้เลยนะ
เออ
ดูเลยนะว่าพี่เบนจะชอบรถคันเนี้ย
เหรอ
เพราะว่าเวลาพี่เบนจะชอบปุ๊บพี่เบนจะมองต่ำละ
หาดูรายละเอียดไง
จะมอง จะมองต่ำ
เราก็ดูรายละเอียดเก็บดูนั่นดูนี่ว่าเอ๊ะทำไมมันถึง เป็นแบบนี้วะ
เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยผมถึงบอกว่า ไม่จำเป็นนะที่จะต้องมาตอนของลงใหม่อ่ะ
อ๋อ
ขนาดเรามาอยู่ตรงเนี้ยพี่เบนยังชอบคันนี้เลย
ครับ
ผมมาชอบคันนี้
อ่า
เห็นนะ บางคนอาจจะชอบคันนี้ก็ได้บางคนบอกโอ้ยของคันนี้เอาไม่เอาอ่ะ
มันเยอะ
คือแบบไปเห็นตรงนู้น สวย
ชุดขับ 105นี่
อ่ะ 005
พวกเขามือจับมันก็ดู ใหม่ ดูแบบเนียนตาดูแบบไม่นั่น
อ๋อเนียนตา
แล้วก็ชุดขับล้อก็เป็นยูเทก้า
อ่า
ซีรวดเป็นซีรวดแบน
ซี่ลวดแบนอ๋อลืมดูซี่ลวดด้วย
มันมีรายละเอียดนิดๆหน่อยๆที่แบบว่า เราค่อยๆดูกันไป
อ่า
เนี่ย มันสัดส่วนมันได้อะ มันน่าจะเหมาะสำหรับ
อืม นึกออก เข้าใจละ
ดีเยี่ยม
ดีอ่ะ
ราคาเท่าไหร่
22
อ๋อไม่ใช่หวยใช่ไหม
22,000
22,000 นี่บอกก็ใหม่นะ
อ่า อ่า
เบาะนี้สำหรับ มองเหมือนหมวกของผู้หญิงเลย อันนี้เบาะของผู้หญิง
อ๋อ
อันนี้เบาะสำหรับผู้ชาย
อ่า
ทำไม
เออแล้วแต่แล้วกันคนดูเขารู้แหละ
เหรอ
เออเฮ้ย
บั้นท้ายเขาใหญ่
อ๋อบันไดใหญ่
บั้นท้ายผู้หญิงใหญ่
เดี๋ยวนะ ขอคั่นจังหวะนิดนึง
ว่ะ
เตือนภัยวิชาชีพนิดนึง
อ๋อเหรอ
ก็ถ้าใคร กลัวจักรยานไม่อยู่อ่ะก็ต้องโอนจองหรืออะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นเรื่องปกติ
อ่า
แต่โอนจองเนี่ยโอนจองแบบนิดนึงนะ
ชื่อบัญชี
ต้องเป็น สมรศิลาล้อมเท่านั้น
เท่านั้นไม่เป็นชื่ออื่น
ไม่ใช่เป็นนาย A
ใน A ใน B ใน C
นาย B นาย B อันนั้นไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
แล้วนิดนึง
ราคา
ไม่ใช่เห็นแต่แบบราคาถูก คือพี่แลเนี่ยขายถูกอยู่แล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะขายจนแบบไม่เหลืออะไร
อ่า เออ แล้วก็บอกต้องโอนเท่านั้นเท่านี้
นะ
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ ขอเหอะ
ครับ
อันนี้ พี่แดนเขาก็บอกว่าอ่ะไม่เป็นไรก็อันนี้ก็แล้วไปแล้วแต่อย่าให้มี
ครับ อ่า
นะโอเคเดี๋ยวเรามาดู
ครับ
ยางสวยมากอะยางลาย
มาดูนี่ต่อ
ครับมีหลายคันเลยนะ
พี่เป็นไล่หน่อยครับอันนี้เป็นไงบ้าง
G ออส
จีออสนะ
ชุดขับน่าจะเป็นดิส แบบสาย
ใช่นิสาย
ไซส์ M
โซล่าเกียร์โซล่า
อันนี้น่าจะไม่แพง
ไม่แพงไม่แพงไม่แพง
อันนี้ก็จะ Specialized ชุดขับไทก้า
อันนี้อะไร
แบบ ทางเรียบ
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็น
อะไรอ่ะ โคเท่
โคต้า
โคท่าโคด้า
อะไรประมาณนั้นอะ
ลาด้าโคโรด้าเออช่างมันเถอะ
โคต้าอะไรประมาณ คาร์บอน
อ่า
ยางสูง ขอบยางสูงนะ
เฮ้ยอันนี้เขาเน้นล้อเนาะอันเนี้ย
ไม่ต้องไปใส่เราเดี๋ยวเสียดาย
เอาแบบแอโร่
นี่แป๊บเดียว
อ่า
ขี่ได้แล้ว
อ่ะเหยียบไป
ชุดขับ 105
เป็นอะไร
อันนี้เป็น
เปิดแอร์ปกติมันก็สองตัว
ตัว ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย
เอ้ยยี่ห้อ
อิชิลี่อะไรประมาณนั้นแหละ
อ่า
ผมไม่เคยปั่นหรอกคันนี้
เคยป่ะ
ไม่เคย
อ่า
105แต่ใช้ได้
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเย็นเดียวอ่ะได้เรื่อง
ส่วนนี้ก็จะเป็น
บอกสเปคก็ได้พี่เบน
คาร์บอน
อ่า
105
อ่า
สีเหลืองเฟรมสวยนะเฟรมคาร์บอนละ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอินชูรี่เหมือนกันนะเป็นชุดขับเป็นดูลาเอท
ครับ ครับ
ดูลาเอทเข้าท่าอยู่
ครับไปดูตรงนู้น สำหรับเด็กหน่อย อันนั้นเป็น
เป็น 20 นิ้ว
ใจแอน
ใจแอนชุดขับไทก้า
ไว้เด็กขี่
จีออส
จีออส
20 นิ้ว
20 นิ้วสวยนะคันนี้สวยนะน่าซื้อนะ
ไลเล่
อ่าคันนี้แนวพี่เบนชอบ
พินาเรโร
อันนี้ อ๋อพีราเนโร
คาร์บอนชุดขับเป็นโซล่า
อ่า เอ๊ะ
มิรินดาชุดขับไทก้า
อ่า นี่
ไลเล่วินเทจ
ไปเล่ อ่า
อันนี้นะ
อันนี้อะไร
ยี่ห้อเหมือนหมากฝรั่ง
เคนด้า
105แล้วก็ทีออส
เออ
น่าสนใจ
ยังมีอีกเยอะ
ที่ยัง
ยังมีอีกเยอะ
เห็นบอกว่า พยายามทำอยู่พยายามประกอบไปดูหน่อยเลย
นี่
โปโลโก้
อ่า
ฟูจิ เข้าท่าไหม
อ่า
นี่รถ
เป็นดิส
นี่รถเสีย
เอารถเสีย
เฟรมเสียตัวนี้เฟรม
เดี๋ยวพี่แลนเล่นมุกหรือเปล่า
โดนชนมาเนี่ย
อ๋อ
นี่ต้องเฟรมใช้ไม่ได้ต้องระเบิดเอาอะไรมันไปใช้งาน
มัน เบิ้งยังไงว่ามันเสียอ๋อเนี่ย
นี่มันดุ้งเวลาชนมาแล้วคอมันจะดุ้ง
อ๋อมันแตกแล้ว
โอ
คอมัน้ดุ้ง
ไอเฟรมนั่นผมยังไม่ได้เชื่อมให้เลยนะ
โอ้คอดุ้ง
อ๋อนี่ไงเออเห็นแล้ว ด้านเราไปมองอันนี้ซะงั้น
โอ้
แล้วไปใส่ไว้เรียกไว้ระเบียบมันใส่ง่าย
คันนี้ก็ได้มา
อันนี้คาร์บอน
มีเจ้าของยัง
ยังครับ
ยังสิ ประกอบเสร็จราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
เออ20,000ไป
20,000 ปลายๆ
20,000 ปลายๆ ไหนมาดูนี่20,000ปลายๆมีอะไรบ้างโอ้ยเบรกสวยว่ะ ดูเด็กก็
ที่ยังเฮ็ดบ่เป็นเลยไอ้ที่ซ่อนแอบแบบเฟรมซ่อนสายยังไม่เคยเลย
ไฟซอง
ไฟซองไฟแยง
ตอนนี้มันง่ายอยู่ผู้มันใหญ่มันเห็นสายไฟซองเลย ขึ้นเลย
มันง่ายสำหรับคนที่ทำเป็น
เออ
ลอง ถ้าเกิดใครไม่เชื่อ
ไหนก็เดี๋ยวมันเอาสายมาซ่อนไหนเอามันมาเสียบไหน
ลอง
มันต้องเอาปอกป่ะ
โน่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 
ลองให้ดู
ลองไหนไหน
เอาแล้วมันต้องมีปอกบ่
เดี๋ยวครับลองมึง
ลองเบิ่งก่อนลองให้เบิ่ง
เป็นจังไหน
มันง่ายปานนั้นจิ
อันนี้มันมืดนะ
เขาต้องมีอุปกรณ์พิเศษป่ะ
บ่ อุปกรณ์บ้านๆเท่านี้แหละ
เอ้ยไอ้นึกถึงไอ้ที่แย้งกบอ่ะ เคยป่ะ หัดเคยป่ะ
ครับ
เคยแย้งกบป่ะ
มาแบตนะ
ไอ้ที่ตอนหน้าหนาแรงแล้วนะแล้วมันแบบว่า กบมันอยู่ในหูนบ่เฮาเขาจกไปซ่องมันป่ะ เปรียบเสมือนไฟฉาย ส่องเข้าไปในรูปุ๊บตัวกบปุ๊บแล้วก็ทำตะขอไง
อ่า
เกี่ยวไง
อ๋อ อ่าอ่า
เกี่ยวก็เลยดึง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 อ๋อนี่ไง
เนี่ยเห็นบ่เห็นสายบ่เนี่ยเห็นสายบ่
อ่ะ
ตัวนี้เห็นบ่
เอาไปจ่ายไหม ส่องไง เอา
เห็นสายบ่ หรือบางเทื่อก็แม่เหล็ก เอาไปใส่แล้ววะ
ไปใช้แล้ว
<laughs>
นั่น
เออ
อ่า
อ๋อ